MissionToTheMoon Podcast brought to you by
ไฮป์มูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่มไม่กลัวแบคทีเรีย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องที่ต้องบอกว่าคนพูดถึงกันเยอะมากนะครับ ก็คือ DeFi นะ ก็มาจาก Decentralized Finance นะครับ โอ้ตอนนี้นี่ เป็น โอ้คำศัพท์สุดฮิตนะควบคู่กับความร้อนแรง ของ Cryptocurrency นะครับ ก็ Cryptocurrency เนี่ยวันนี้ผมบันทึกเสียง 20 เมษายนมีข่าวทุกวันอ่ะนะบางวันขึ้นบางวันลงบางวันบิตคอยก็ลงนะฮะลงทีลงเป็นหมื่นเหรียญเลยนะดุเดือดมากนะฮะ ก็จะมี เจ้าเหรียญหมาชิบะนะฮะเจ้า Dogecoin เนี่ยก็ขึ้น Dogecoin มันก็เรียก Dogecoin นะ ก็ขึ้นดุเดือดนะฮะมีโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะมีเหรียญต่างๆนานามากมายก่อนอื่นต้อง ขออนุญาต บอกก่อนว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ตามตัวไหนเลยนอกจาก Cardano นะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยู่ในการซื้อขาย Cardano เนี่ยมาหลายปีแล้วสัก น่าจะเข้าปีที่3แล้วมั้งเนี่ยจำไม่ได้แล้วนานแล้วนะฮะก็ตั้งแต่มัน ขึ้นลงมาหลายรอบแล้วนะฮะแต่ว่าตัวอื่นผมไม่ได้ตามเลยนะฮะแต่ก็ดูเห็นข่าวผ่านๆแล้วก็เนี่ยแหละบิตคอยบ้างอะไรบ้างเวลาเปิดเข้าไปใน Binance ก็จะเห็นราคา กดดูเล่นๆบ้างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนั่นมันเป็น part หนึ่งนั่นเองนะฮะ ไอ้คำว่า Decentralized Finance นะครับ มันทำให้คนเนี่ยเริ่ม มาศึกษาเรื่องนี้นะครับ ทีนี้วันนี้ผมเอาบทความมาจากบล็อกของ 10x SCB 10x นะครับเขาไปพูดคุยกับ Mike Kayamori นะฮะ CEO ของ Liquid Global นะครับซึ่งเป็นสตาร์ทอัพด้าน Cryptocurrency Exchange ระดับ Unicorn เลยนะฮะมาจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็ คือก่อนหน้านี้ไม่มีงานใช่ไหม Bangkok Blockathon 2021 Finance and Beyond นะครับนี่ก็คือ เป็นงานของ 10x เขาจัดนะครับแล้วก็เนี่ยฮะเขาก็ได้ไปคุยกับ Mike Kayamori นะฮะ ซึ่งมาร่วมให้มุมมองนะครับถึงการนำเสนอภาพรวมของ Blockchain Landscape ของทุกวันนี้นะครับคนนี้ก็เรียกว่าเป็นคนในวงการมากๆเลยนะฮะเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยที่ยัง ไม่ค่อยมีใคร ทำเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับ คือคุณไมค์นี่ก็ต้องบอกว่าเขาเป็น entrepreneur ด้าน blockchain มายาวนานนะก็เป็นกว่า10 ปีละนะครับแล้วก็ เขาก็เล่าว่าถึง จุดเริ่มต้นของ blockchain นะครับของ cryptocurrency เนี่ยเขาบอกว่าคือมุมมองของเขาส่วนตัวเนี่ยบอกหลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2008 เนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยธนาคารกลาง ก็เข้ามาแทรกแซงเยอะใช่ไหม ทั่วโลกก็เริ่มมองหาทางเลือกในการทำธุรกรรมโดยไม่ผ่านธนาคารกลาง นะครับ ซึ่งในเวลานั้นไม่นานก็เกิดบิตคอยน์ขึ้นมานะฮะ ตัวคุณไมค์เนี่ยกับอีกหลายคนมองว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะเป็นก้าวต่อไปของการทำธุรกรรม แต่สาเหตุที่เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับก็เนื่องจาก Bitcoin อยู่ในระยะเริ่มต้นนะครับซึ่งมันเร็วเกินไปจะเป็นวิธีหลักในการทำธุรกรรมได้นะครับตอนนั้น แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะฮะ Bitcoin ก็เริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับ คุณไมค์บอกว่าประเทศในเอเชียอย่างญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ยนะฮะถือเป็นหนึ่งในผู้ผลักดันราคาของสินทรัพย์ชนิดนี้ มากๆเลยนะครับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมา อย่างไรก็ตามในการผลักดันราคาผ่านการใช้งานในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยยังไม่ใช่วัตถุประสงค์การใช้งานที่แท้จริงของ Bitcoin และ Cryptocurrency นะครับคุณไมค์เขาบอกว่าเขาเนี่ยทำงานกับ SoftBank เนี่ยนะฮะเขาได้มีโอกาสไปทำงานที่ SoftBank ที่อินเดียเขาพบว่าปัญหาของคนอินเดียในขณะนั้นเนี่ยคือประชากรส่วนใหญ่ไม่มีบัญชีธนาคารนะฮะ จึงเข้าไม่ถึงบริการทางการเงินนะครับจากประสบการณ์ด้าน telecom เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าไอ้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีศักยภาพพอนะที่จะมาแก้ปัญหาดังกล่าวได้นะฮะ คุณไมค์ก็เลยเริ่มต้นทำ Liquid ในปี 2013 นะครับและขณะนี้แวดวงบล็อกเชนยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นมากๆนะครับยังไม่มี stable coin นะฮะ รวมถึงมาตรฐาน ERC 20นะฮะมาตรฐาน ERC 20 นี่คือมันเป็นถ้าเอาแบบ ง่ายๆคือมันคือกฎต่างๆที่เอาไว้ใช้สำหรับพวก Ethereum based coin ประมาณนี้นะทุกตัวต้องทำตาม ERC 20 แต่ตอนนั้นยังไม่มีนะฮะ ทำให้ Liquid เองเนี่ยก็จำเป็นต้องทำงานกับธนาคารในขณะนั้นเพื่อดำเนินการเรื่องการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็การรับฝากเงินเข้าไอ้ wallet นะกระเป๋าเงินนะครับ แต่ว่า Mike เนี่ยให้ข้อสังเกตว่าหลังจากการเกิดขึ้นของ stable coin นะฮะแล้วก็มาตรฐาน ERC 20 เนี่ยเป็นที่ยอมรับแพร่หลายนะครับพอโทษจำนวนมากเกิดขึ้นนะครับทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น จนนำมาสู่การใช้งานของคนทั่วไปนะฮะโดยเฉพาะช่วงที่ Bitcoin มันเริ่มทะลุ หลักแรกที่เมืองไทยที่คนฮือฮาคือ1ล้านบาทเนี่ยเมื่อถึง2ล้านนะฮะ นั่นแหละก็เป็นคนก็จะพูดถึงเยอะขึ้นแล้วคนปัจจุบันนี้เนี่ยเมืองไทยนี่ต้องบอกว่า cryptocurrency trading นี่ฮอตฮิตมากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะคืออันนี้มันเป็นแบบมันขึ้นลงกันวันหนึ่ง15 20 50% ก็มีนะฮะมัน ดุเดือดมากนะครับขึ้นอยู่ว่าคุณไปตามตัวไหนนะฮะ อันนั้นวันนี้คงจะไม่พูดประเด็นนั้นแต่ว่าวันนี้ประเด็นที่อยากจะพูดก็คือว่า Decentralized Finance กับ Centralized Finance นะฮะคือ DeFi กับ CeFi เนี่ย มันจะยังไงนะฮะคุณไมค์เขามีความเห็นบอกว่าจริงๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคือไอ้ DeFi ก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากในแวดวง Blockchain และ Financial Service นะครับทั้งนี้ DeFi เนี่ยเพิ่งเป็นที่สนใจโดยสังเกตได้จากเงินลงทุนในโครงการ DeFi เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นเนี่ยเริ่มพุ่งสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจริงๆก็ปี 2019 นั่นเองนะฮะ แต่ว่าเพราะมันเร็วมากมันโอ้แบบขึ้นแบบ exponential เนี่ย startup ที่พัฒนา DeFi ก็เลยมีทรัพยากรมากพอ talent จำนวนมากเนี่ยนะฮะ ที่ทำงานในสายนี้เนี่ยก็เลือกที่จะไปทำงานกับ ผู้พัฒนา DeFi แทนที่เป็นสถาบันการเงินนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยการที่ blockchain จะเป็นบริการหลักทางการเงินได้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเป็น DeFi หรือ CeFi คือไม่ได้อยู่ที่มันจะ decentralized หรือว่า centralized นะครับ แต่คุณไมค์ก็เชื่อว่ามันอยู่ที่การออกแบบ user experience ให้ยอดเยี่ยมที่สุด คุณไมค์เชื่อว่าผู้บริโภคเนี่ย รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าอาจจะไม่สนใจด้วยว่าระบบดังกล่าวเนี่ยเป็น DeFi หรือ CeFi แต่สนใจว่าบริการนั้นได้รับการบรรลุวัตถุประสงค์อย่างไรมากกว่า นะฮะ สามารถแก้ไขของพวกเขาปัญหาของพวกเขาได้ดีเพียงใด ซึ่งจุดนี้ทั้ง Decentralized Finance แล้วก็ Centralized Finance ยังต้องปรับปรุงอีกมากนะครับเพื่อเป็นบริการทางการเงินหลักต่อไปนะฮะพูดง่ายๆคือว่า มันจะเป็นอันไหนเนี่ยอาจจะไม่สำคัญสำคัญว่า user experience ดีหรือเปล่าแล้วเส้นแบ่งมันก็จะเริ่ม จางลงเรื่อยๆนะครับ เส้นแบ่งของ Decentralized Finance กับ Centralized Finance เนี่ยจางลงนะฮะเพราะ ทุกคนเนี่ยในที่สุดก็จะต้องดำเนินการภายใต้มาตรฐานการกำกับดูแลเดียวกันนะครับ คุณไมค์บอกว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะไม่พูดถึงคำว่า Decentralized Finance กับ Centralized Finance อีกแล้วนะครับแต่เราอาจจะพูดว่ามันคือ financial service บน blockchain มากกว่า นะฮะ ทีนี้เอาพูดถึง DeFi หน่อยละกันนะครับ DeFi เนี่ยตัวกลางหายใช่ไหม Decentralized ไม่มีตัวกลางแต่เขาบอกว่าเฮ้ยมันยังมีความท้าทายเยอะมากนะมันไม่ใช่ว่าหายปุ๊บเรื่องจบนะครับคุณไมค์ชี้ว่าการพัฒนา DeFi เนี่ยจะทำให้งานของตัวกลางมาอยู่ที่ระบบแทนนะครับแต่การขาดหายไปของตัวกลางเองก็สร้างปัญหาชนิดใหม่ขึ้นมาเช่นกันนะครับ โดยคุณไมค์สรุปปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจาก DeFi ในอนาคตไว้ 5 ประเด็นด้วยกัน อันที่ 1 คือ user error นะฮะ อาจจะเป็นปัญหาเบื้องต้นเลยก็ได้ user error เนี่ยคือ ปัญหาการขาดความเข้าใจของผู้ใช้นะครับ ซึ่งมี ให้เห็นกันในบริการหลากหลายรูปแบบมาหลายยุคหลายสมัย จริงๆต้องบอกว่า เวลาเข้าไปในกระเป๋าเงิน หรือแม้แต่กระทั่งเทรดแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย มันก็จะมีความงงๆเหมือนกันนะครับบางทีแล้วเนี่ยว่าเอ๊ะมันต้องทำยังไงสวิชยังไงอะไรเนี่ยนะครับ ซึ่งปัญหานี้อาจจะรุนแรงขึ้นในบริการทางการเงินในแนวคิด DeFi เพราะว่าพอมันยิ่งออกกว้างขึ้นเท่าไหร่เนี่ยนะฮะถ้าปัญหาเรื่อง user error ยิ่งเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งสร้างความงุนงงกับคนจำนวนมาก คุณไมค์เขาคิดว่า DeFi เป็นแนวคิดที่เข้าใจยากสำหรับคนทั่วไปมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับข้อผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้เยอะนะครับ จุดนี้เป็น barrier ที่หนึ่งที่จะชะลอ การ adopt ไปใช้ของคนเนี่ยได้เยอะ นะฮะถ้าเราติดตามอ่านเรื่องราวใน โซเชียลมีเดียมันจะมีเรื่องพวกนี้ค่อยๆหลุดออกมาเหมือนกันนะแบบเกิดการ error ที่นู่นที่นี่เกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองคือต้นทุนสูงเมื่อ throughput ต่ำนะครับ เจ้าตัวบล็อกเชนเนี่ยเป็นระบบที่รองรับการทำธุรกรรมได้เป็นปริมาณมหาศาลนะครับ ยิ่งจำนวนธุรกรรมในระบบมีเท่าไหร่เนี่ย ต้นทุนต่อครั้งก็ต่ำลงเท่านั้น แต่สิ่งที่คุณไมค์กังวลเป็นทางตรงข้ามเลยนะฮะแกบอกว่าหากบล็อกเชนเนี่ยมีปริมาณงานในระบบน้อย ระบบจะต้องใช้ต้นทุนเพิ่มในการผลักดันธุรกรรมให้สำเร็จ ต้นทุนที่อ่อนไหวตรงนี้ถือเป็นปัญหาที่นักพัฒนาต้องคิดวิธีการปรับปรุงให้ได้นะฮะ ข้อที่ 3 คือความเปราะบางของ Smart Contract ปัจจุบัน Smart Contract ถือเป็นกลไกมาตรฐานในการทำธุรกรรมของผู้ใช้งานจำนวนมากอย่างไรก็ดี Smart Contract ยังเป็นระบบที่มีความเสี่ยงต่อการถูก scam ได้เป็นอย่างมาก และอีกเช่นกัน เราได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้ บนโซเชียลมีเดียที่มีคนมาแชร์ประสบการณ์พอสมควรนะครับ โดยผู้ไม่ประสงค์ดีเนี่ยอาจจะใช้ข้อจำกัดของระบบที่ไม่สามารถย้อนธุรกรรมกลับไปได้ทำการ scam ผู้ใช้นะครับพร้อมกับปิดช่องทางการแก้ไขเพราะมันเป็น decentralized ไม่รู้จะไปเอาเรื่องกับใครใช่ไหมต่างจากระบบ centralized ที่เกิด scam ปุ๊บตัวกลางจะมีหน้าที่ในการจัดการให้ระบบดำเนินการได้อยู่นะครับอันนี้ ถ้าใครที่มี wallet เป็นของตัวเองเนี่ยคงจะเข้าใจประเด็นนี้เป็นอย่างดีนะเคสเมืองไทยก็มีแล้วนะเคสไอ้ประเภท scam เนี่ยนะฮะลองไปหาอ่านกันดูได้นะครับ ข้อที่4นะฮะการกำกับดูแล เพราะว่าเจ้าตัว DeFi เนี่ยเป็นระบบที่ออกแบบมาให้รายธุรกรรมดำเนินการผ่านโค้ดที่ตั้งไว้ ในกรณีที่เกิดปัญหาแม้แต่ตัวนักพัฒนาเองก็ไม่สามารถย้อนธุรกรรมกลับมาได้นะครับ เนื่องจากเกี่ยวพันกับความน่าเชื่อถือของระบบ ดังนั้นการกำกับดูแลของ DeFi จึง ไม่ใช่งานง่าย และเป็นข้อควรระวังของผู้พัฒนาที่ต้องหาทางชั่งน้ำหนักระหว่างความน่าเชื่อถือประสิทธิภาพ และการแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับ ข้อที่ 5 คือจำนวนโครงการ DeFi ที่อาจจะมากเกินไป เมื่อทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีและแหล่งทุนบริการ DeFi จึงเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับจำนวนอาจเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับ Ecosystem โดยรวม แต่จำนวนบริการที่มากเกินไปก็ทำให้ผู้บริโภคเลือกยากนำไปสู่ adoption rate ที่ช้าลงได้เช่นกันนะครับ คุณไม้บอกว่า สิ่งที่เขาคิดว่าควรทำนะฮะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในโครงการ DeFi เนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ป้องกันและ 3 ปรับปรุง ป้องกันอะไร ป้องกันแฮกป้องกัน scam ป้องกัน rug pull นี่คือป้องกัน ปรับปรุงนะฮะปรับปรุงคือบริการให้ดีขึ้น better เร็วขึ้น faster แล้วก็ถูกลงคือ cheaper นะครับหากทำได้ดังนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่บริการนั้นจะประสบความสำเร็จ และเป็นหนึ่งในตัวเร่งของการใช้งานผู้บริโภคได้นะฮะ คุณไม้บอกต่อว่าเทรนด์ของ blockchain กับ DeFi ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะฮะ มองออกเป็น 2 กลุ่มนะฮะมองเป็น 2 กลุ่ม อันที่หนึ่งก็คือว่าการเร่งเครื่องในการเข้าร่วมของสถาบันที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะฮะทั้งของภาครัฐและเอกชนนะครับ ซึ่งอันนี้เราเริ่มเห็นชัดเจนนะฮะทั้งภาครัฐเองก็ออกมา action เรื่องนี้เยอะนะฮะเอกชนเองก็เหมือนกันเนี่ยนะครับ คือสถาบันเหล่านี้เนี่ยเริ่มเห็นโอกาสของสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแล้วก็ไม่อยากตกรถละว่างั้นเถอะจึงเกิดการเร่งเข้าร่วมแวดวง digital asset อย่างก้าวกระโดดเลยนะฮะเราจะเห็นว่าสถาบันการเงินระดับโลกชื่อที่เป็นแบบ Wall Street ระดับโลกเลยเนี่ยก็ประกาศลงทุนหรือร่วมออกแบบผลิตภัณฑ์ด้านคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับแทบแต่ตอนแรกๆจะมีไม่กี่เจ้าตอนนี้นี่แทบเกือบจะทุกเจ้าเลยที่เราได้ข่าวมาไม่เป็นข่าวลือก็ข่าวจริงบ้างเนี่ยนะฮะ เลขสถาบันที่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือภาครัฐนะฮะล่าสุดก็อังกฤษก็เริ่มมีก็มีข่าวนี้ออกมาเช่นกันนะฮะ ซึ่งเห็นโอกาสการเพิ่มรายได้กับประเทศผ่านภาษีจากสินทรัพย์ดิจิทัล หรือการใช้งานของสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยตัวเอง หลายประเทศเริ่มศึกษาและออกกฎเกณฑ์กำกับดูแล ผู้พัฒนาและผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องนะครับ ประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะเราก็เริ่มมีกฎเกณฑ์ออกมา ซึ่งทั้งสองกลุ่มสถาบันจะเป็นตัวเร่งสำคัญในการกำหนดทิศทางของคริปโตเคอเรนซีในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ข้อที่ 2 คือว่า ลดความสงสัย digital asset สู่ผลตอบแทนรูปแบบใหม่นะฮะ คือปฏิเสธไม่ได้นะฮะว่าหลังจากที่ Bitcoin ทะลุ 1 ล้านบาททะลุ 2 ล้านบาทไปเนี่ยกระแสความเคลือบแคลงใน digital asset ว่ามันเป็นสินทรัพย์หลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย นะฮะก็ลดน้อยลง สมัยก่อนจะมีคนบอกว่าเอบิตคอยน์เป็นแชร์ลูกโซ่นะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลดน้อยลงไปแล้ว เพราะว่ารายใหญ่กระโดดเข้ามานะฮะคนเริ่มเยอะนะ เมื่อทุกคนสะสมคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ก็เริ่มมองหาผลตอบแทนหลากหลายรูปแบบ นอกจากการซื้อขายตามปกติที่เป็น capital gain เช่นนะครับ เอามาฝากสินทรัพย์เพื่อรับดอกเบี้ยนะฮะนึงจะมีไปทำเป็นรับดอกเบี้ยได้ไปฝากเหรียญหรือไม่ฝากไว้นะฮะแล้วก็ครบกำหนดก็ถอนออกมารับดอกเบี้ยให้ หรือการให้กู้ในระบบก็ได้นะครับ ซึ่งการลงทุนเพื่อตอบแทนลักษณะนี้มีส่วนช่วยขับเคลื่อนวงการ DeFi ไม่น้อยเลยนะครับ สุดท้ายนี้เนี่ยคุณไมค์ได้ให้ข้อคิดกับ Blockchain Developer รุ่นใหม่ที่กำลังจะเป็นกำลังสำคัญของวงการไว้ว่า พวกเขาควรเลือกทำในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ โลกนี้ยังมีโอกาสอยู่มากสำหรับคนที่อยากเข้ามาแก้ปัญหา ซึ่งโอกาสที่ใหญ่ที่สุดเป็นของคนที่อยากทำบริการจากบล็อกเชนให้เรียบง่ายที่สุด ซึ่งจะเพิ่มการเข้าถึงของประชาชนในอนาคตนะครับ ต้องถือว่าน่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับมุมมองของหนึ่งในผู้บุกเบิกวงการคริปโตเคอเรนซีของโลกนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้เห็นทิศทางของ DeFi และบริการทางการเงินแห่งอนาคตกันมากขึ้นนะฮะ ในโอกาสต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่า SCB 10x มีเนื้อหาเชิงเกี่ยวกับนวัตกรรมเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับ ก็จะนำมาเสนอกันอีกอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast และขอบคุณ SCB 10x สำหรับข้อมูลดีๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Presented by
ไฮมูดโฟมล้างมือให้มือสะอาดนุ่ม ไม่กลัวแบคทีเรีย